โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ด้วยครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาตีสามตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาร์เซนอลเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบสี่ แต้มครับเกมล่าสุดทำได้แค่เปิดบ้านเสมอคริสตัลพาเลซมา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับคือว่ามิเกลอาร์เตต้าได้ทีมที่ค่อนข้างพร้อมด้วยนะครับเอาง่ายๆผู้เล่นตัวเจ็บก็เริ่มทยอยกลับมานะครับตรงกลางโทมัสปาเต้ครับน่าจะเล่นกับกรานิตชาก้านะครับแนวรุกชั่วโมงนี้บูกาโยซาก้าก็กำลังเล่นได้ดีครับแล้วก็รวมถึงปีแอร์ เอเมริกโอบาเมยองอเล็กซานเดร์ลากาซัตก็น่าจะลงล่าตาข่ายเหมือนเดิมฝั่งของทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลมี สิบเก้า แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับสตีฟบรูซจะหมดสิทธิ์ใช้งานไรอันเฟเซอร์ที่ติดโทษแบนนะครับตัวหลักมีแมตต์ริชชี่มิเกลอาร์เมรอนแนวรุกก็โจลิงตันเล่นกับคัลลัมวิลสันเหมือนเดิมนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันอาร์เซนอลเอาชนะไปกลับเลยครับเกมในบ้านนี่ถล่ม สี่ศูนย์ นะครับเกมเยือนก็บุกชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วทั้งสองทีมเพิ่งเจอกันมาด้วยนะครับในฟุตบอล เอฟ เอ คัพปรากฏว่าต้องเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับก่อนที่อาร์เซนอลจะเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ นะครับแน่นอนก่อนเกมอาร์เซนอลถูกยกให้เหนือกว่าคือจะว่าไปถ้านับตั้งแต่คริสต์มาสมา Boxing Day เนี่ยครับอาร์เซนอลชนะมา สาม เกมติดนะครับแล้วเพิ่งมาสะดุดเกมกับพาเลสในขณะที่นิวคาสเซิลเองไม่ชนะในลีกมา หก เกมหลังสุดนะครับเรียกว่าช่วงหลังก็ฟอร์มแผ่วลงไปครับดูแล้วโมเมนตัมยังน่าเป็นของอาร์เซนอลนะครับเกมนี้เล่นในเอมิเรตอีกหนึ่งเกมครับผมยังมองว่ามิเกลอาร์เตต้าน่าจะปลุกลูกทีมกลับมาได้นะครับในเกมแบบนี้ครับอาร์เซนอลก็จริงๆแนวรับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับขนาดเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยยังไม่รอดนะครับวัดใจไปที่อาร์เซนอลครับผมมองว่าวันนี้ชนะแน่ครับหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองให้เชียร์ปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย